สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ แต่วันนี้คงพูดว่าเป็นนักเรียนไม่ได้แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเปลี่ยนสถานะมาเป็นนักศึกษาเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์แล้วนะคะ ถ้าย้อนกลับไปอีกสัก สองสามเดือนที่ผ่านมานะคะ พวกเราทุกคนคงตื่นเต้นกับการสอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสอบในโรงเรียนนะคะ หรือว่าการสอบแกดแพทหรือแม้กระทั่งการสอบสัมภาษณ์ที่สำนักวิชาเภสัชเองนะคะแต่วันนี้เมื่อพวกคุณตื่นขึ้นมาวันนี้คุณอยู่ในสถานะของนักศึกษาเภสัชศาสตร์รุ่นที่ สิบห้า ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ อาจารย์ในนามของคณบดีสำนักวิชาเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่า ยินดีต้อนรับนะคะ สมาชิกใหม่สู่ครอบครัวเภสัชวลัยลักษณ์นะคะ ในฐานะที่พวกเราทุกคนเนี่ยเป็นนักศึกษาเภสัชรุ่นที่ สิบห้า ของมหาวิทยาลัยนะคะ เป็นรุ่นที่ สิบห้า ของสำนักวิชาเภสัชนะคะ ตลอดเส้นทาง สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ผลิตนะคะบัณฑิตเภสัชกรนะคะออกไปรับใช้สังคมเนี่ยกว่า ห้าร้อย กว่าชีวิตนะคะ ซึ่งก็มีสถานะเป็นรุ่นพี่ของพวกคุณทุกคนนะคะ และวันนี้นะคะคุณก็จะมาเป็นอีกหนึ่งสมาชิกนะคะ เป็นอีกหนึ่งสมาชิกที่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์นะคะบทบาทของวิชาชีพเภสัชกรนะคะ ในอีก หก ปีข้างหน้านะคะ ที่พวกเรากำลังจะมาเรียนกันนะคะ ต้องนอกจากแสดงความยินดีกับพวกเราแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า สิ่งที่พวกคุณฝ่าฟันมานะคะสำหรับการคัดเลือกนะคะ การผ่านการคัดเลือกเข้าสู่การเรียนในสำนักวิชาเภสัชเนี่ย มีคู่แข่งเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจงภูมิใจนะคะในความอดทนแล้วก็ขีดความสามารถของพวกเราทุกคนนะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เองเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าจะเป็นหนทางที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในการเรียนการสอนตลอด หก ปีนับจากนี้นะคะ ทุกคนคงทราบนะคะว่า สำนักวิชาเภสัชไม่ว่าจะเป็นสถาบันไหนนะคะ ก็จะใช้เวลาเรียน หก ปีนะคะ และตลอด หก ปีเนี่ยจะต้องมีการฝึกปฏิบัติงานวิชาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในภูมิภาคนะคะ พวกเราอาจจะได้ฝึกงานในโซนภาคใต้นะคะ บางคนก็อาจจะไปภาคกลางนะคะ บางคนก็อาจจะไปภาคเหนือ หรือบางท่านก็อาจจะไปภาคอีสานนะคะ หรือบางคนอาจจะต้องฝึกงานต่างประเทศนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนจะเจอนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็อาจารย์เชื่อว่าความตั้งใจความเพียรพยายามเหมือนที่คุณทำมาจนสำเร็จ จนทำให้ได้รับการคัดเลือกเข้าสู่การศึกษาในวันนี้เนี่ยจะเป็น ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้พวกคุณสำเร็จการศึกษาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนับจากวันนี้เนี่ยอาจารย์ขอฝากนะคะว่าให้พวกเราเนี่ยวางแผนนะคะจากวันนี้นะคะจนอีกหกปีข้างหน้าเนี่ยเราจะวางแผนการเรียนอย่างไรนะคะวันนี้ เดย์ หนึ่งของวันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นทำอย่างไรที่จะทำให้อีกหกปีข้างหน้าเนี่ยเราจะสำเร็จการศึกษาเภสัชศาสตร์บัณฑิตนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยทำไทม์ไลน์ของตัวเองไว้เลยค่ะ ว่าวันนี้ปีที่หนึ่งคุณจะทำอะไรปีที่สองคุณจะทำอะไรนะคะปีที่สามจะทำอะไรจนถึงปีที่หก วันนี้คือวันแรกที่เรามาเจอกันนะคะวันสุดท้ายของการเรียนคือวันที่คุณสำเร็จการศึกษาและคุณจะรับปริญญาวันไหนนะคะนักศึกษาเข้ามาในรหัส สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีการศึกษา สองห้าหกสี่ นะคะพวกเราจะสำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์แนะนำว่าอยากให้เราเนี่ยวางแผนชีวิตยาวๆเลยว่าหกปีจากนี้เราจะทำอะไรนะคะแล้วก็หวังว่าในหกปีต่อจากนี้จะเป็นช่วงเวลาดีๆที่เราจะได้มาเรียนรู้ด้วยกันนะคะทั้งเรื่องของความรู้การใช้ชีวิตเพื่อที่เราจะทำให้ทุกคนนะคะก้าวสู่การเป็นเภสัชกรที่มีคุณภาพนะคะแล้วมาพบกันนะคะที่สำนักวิชาเภสัชมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ในวันที่โอกาสอำนวยนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ขอให้เป็นสิ่งที่ใช่และเป็นสิ่งที่ชอบที่เราได้มีโอกาสเลือกซึ่งกันและกันแล้วนะคะแล้วไว้เจอกันที่วลัยลักษณ์นะคะสวัสดีค่ะ